อีกตรงไปเรื่อยๆเ,เลยจนถึงทางเดียวเขาบอกกำทางไปบ้านไอ้เป้นัด้ไหมไปจุดนู้นเลย

บายเนีน้องไายบายยังโอ้ต้นไายบายหรือปะบายบามันกลายตั้มทำได้ก่อนดี๋ยวกี่ทั้มก็ทำเล็กนี่บาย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 